พี่น้อง พี่น้องคุณผู้ฟังรู้จักบ่แม่นอีหยังนี่ ขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าเขามาเบิ่งโลดเด้อว่าซั่น นำพาคุณผู้ชม ที่กำลังเป็น เอฟ ซี ผู้ค้า กับเครื่องสูบน้ำบอกว่าเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของ เกี่ยวกับน้ำนี่ละเราจะไปเอ่ยข้าเจ้าถงเนาะ ให้คุณฟังได้รับชมรับเบิ่งกัน กับบรรยากาศใน ช่วง สายๆ ผู้ถามว่าพอไม่เห็นดอกเสียงอาจจะดังในจักหน่อย ขออนุญาตเพิ่นแล้ว เครื่องสูบน้ำ ที่น้ำกำลังท่วม เพิ่นกะสูบเพิ่นกำลังสูบออกกันอยู่ ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกัน เปิดเครื่องขนาดใหญ่ ผู้กากับหัวตาเห็นนี่ล่ะ หมอ มอเตอร์อันบักใหญ่เลย โอ้ผู้ขาอธิบายว่าถือดอก ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแบบนี้ล่ะ ให้ได้เห็น กับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เด้อนี่ นำภาพฝากตอนคุณผู้ชมมาได้รับชมกันเสียงอาจจะดังแบบนี้ละเพราะว่าเครื่องจักรกำลังเหตุการณ์เหตุงานกันอยู่ น้ำมันก็จะไหลออกพูนลงห้วยลงทงไปพุ่นละ ตั้งสองตัว ตัวบักใหญ่ แต่ว่าผู้ขาก็ บ่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง เอาภาพแบบนี้ล่ะมาให้เบิ่งกันเด้อเครื่องจักรกำลังทำงานคือเก่าคือเก่า กับการสูบน้ำออกจากสถานที่ที่น้ำกำลังท่วม ตัวนี้แผงควบคุม ตัวนี้คงจะเป็นการวัดแรงดันของน้ำมั้งผู้กาว่า เอาให้น้อยๆสั้นๆให้คุณผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกันเด้อ หัวแต่เห็นหัวแต่พ่อผู้ขาก็เลย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ย่างวนอยู่นี่ล่ะ ผู้ขาให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งโอ้ยหัวแต่เห็น ผู้ขาก็เลย เพิ่นกำลังสูบน้ำออกสูบลงมานี่ล่ะ คุณผู้ชมเพิ่นก็สูบปล่อยลงมานี่ล่ะ เพิ่นก็ไหลอยู่นี่ล่ะไหลลงมานี่ล่ะแต่ว่ายามแล้งเพิ่นก็ดูดคืน พูนไปใส่ไร่ใส่นา เขาเจ้าเฮ็ดนาปังพู้นล่ะ อ่ะนำพา ฝากต้อนเว้าจาสู่คุณฟังได้รับฟังกันมาเยี่ยมมาชมมาเห็น บ่เคยเห็นดอกผู้ขาก็เลยแบบนี้ แต่ว่าเห็นแล้วก็อยากมาบันทึกเป็นวิดีโอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกับบรรยากาศธรรมชาติแหน่อืมเขาเจ้ามีเฮ็ดกิจกรรมอันนั้นอันนี้ ผู้ขาก็จะนำพาฝากต้อนเว้าจาสู่คุณผู้ฟังให้ได้รับชมรับเบิ่งกันผู้ขามักธรรมชาติจั่งซี้แหล้วให้ได้เบิ่งนำกัน ฟังเสียงผู้ขาเว้าไปนำบางครั้งบางทีก็อย่ารำคาญเด้อ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมทาง บ่ว่าจะเป็นผู้ติดตามอืมหลายอย่างหลายแนวผู้ขาก็เลยลางเทื่อก็หลงปากหลงเว้า เอาบรรยากาศในช่วงเวลานี้ล่ะอึมครึมอู้ฝนคือจั่งสิตกนี่ล่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม มากมายหลายช่องทางกับผู้ขา มื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ